สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Channel Easy Computer Skill นะครับ แล้วก็ผู้ชมท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาชม Easy Computer Skill นะครับ เป็นช่อง Channel ที่จะแนะนำวิธีการใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ จะแนะนำโดยจะพยายามใช้ภาษาที่ง่ายที่สุดนะครับ เพื่อให้ผู้ชมเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับนะครับเพื่อนๆผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Channel Easy Computer Skill ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่ตกข่าวและรับข้อมูลใหม่ๆจาก Easy Computer Skill ครับ วันนี้ Easy Computer Skill นะครับดำเนินรายการโดย North Pramots นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน My Computer หรือ This พี ซี นะครับว่าคัดลอกยังไงแล้วก็วางไฟล์ยังไงนะครับ โอเคครับ เราก็ไปที่ ไปที่ My Computer นะครับ เอาเมาส์นะครับไปชี้ที่ My Computer นะครับ หรือว่า This พี ซี นั่นเอง แล้วก็ดับเบิลคลิกหนึ่งครั้งนะครับ หรือคลิกซ้ายติดกันสองครั้งนั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการเปิดเจ้า My Computer หรือ This พี ซี นะครับ จากนั้นเราก็ไปดูไฟล์นะครับ ไฟล์ ไฟล์หรือแฟ้มข้อมูลไหนที่เราต้องการจะไปคัดลอกหรือว่า Copy ไปไว้อีกไฟล์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเป็นสองหน้าต่างนะครับ เพื่อง่ายต่อการอธิบายนะครับเดี๋ยวผมเข้าเข้าโฟลเดอร์ก่อนนะครับ แล้วก็เปิดอีกโปรแกรมหนึ่ง โอเคครับ ผมเปิดเป็นสองหน้าต่างนะครับ เพื่อง่ายต่อการอธิบายนะครับ สมมุตินะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ชมท่านไหนต้องการคัดลอกนะครับ ต้องการคัดลอกนะครับ สมมุติว่าต้องการคัดลอกไฟล์นี้นะครับ เพื่อนๆก็เอาเมาส์นะครับ เลื่อนไปคลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ไฟล์นั้นๆนะครับ แล้วก็คลิกขวาหนึ่งครั้งนะครับ เลื่อนลงมาเลือกคำว่า Copy หรือว่าคัดลอกนั่นเองนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ไปที่ โฟลเดอร์หรือว่าแฟ้มข้อมูลที่เพื่อนๆต้องการนำไปวางไว้นั่นเองนะครับอ่าอย่างผมต้องการไปวางไว้ในไดรฟ์ อ่าในแฟ้มข้อมูลที่ชื่อว่าดาวน์โหลดหรือว่าโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ หรือว่าคลิกซ้ายติดกันสองครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ เลื่อนเมาส์ลงมาเลือกคำว่า Paste นะครับ หรือว่าเลือกคำว่า Paste Shortcut ก็ได้นะครับ Paste สองอันนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับ อันแรกจะเป็นการวางไฟล์จริงนะครับ วันวางไฟล์จริงหมายความว่าถ้าเกิดว่าผมวางปุ๊บเนี่ย ผมคลิกซ้ายเลือก Paste ปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นการวางไฟล์จริงเลย โดยที่เมื่อเราลบต้นฉบับนะครับอ่าอย่างถ้าเกิดผมลบต้นต้นฉบับฝั่งนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วมาดับเบิลคลิกนะครับ ไฟล์ที่เพิ่งวางไปเมื่อสักครู่นะครับ หรือว่าทำการเปิดไฟล์ที่ทำการวางไฟล์ไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะยังเปิดไฟล์ขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับ ก็จะยังสามารถเปิดไฟล์ขึ้นมาได้เป็นปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ ในกรณีที่ เราไม่ได้วางนะครับ ไม่ได้วางแบบธรรมดานะครับ เราวางเลือก เลือกคลิกขวานะครับ เราเลือกเป็น Paste shortcut นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเลือกตรงนี้นะครับ เมื่อเราเลือกตรงนี้เราก็จะมีการวางไฟล์ที่มีลูกศรนะครับ สังเกตลูกศรเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็จะมีการวางไฟล์ที่มีลูกศร เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มขนาดนะครับ เพิ่มขนาดไฟล์นะครับ ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะมีไฟล์นะครับ ไฟล์ ที่มีลูกศรนะครับ ลูกศรแบบนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่า เขาเมื่อเมาส์ไปชี้นะครับ เขาก็จะมีบอกว่า แฟ้มต้นฉบับอยู่โฟลเดอร์ หรือว่าแฟ้มข้อมูลไหนนะครับ นะครับออย่างถ้าเกิดว่าผมต้องการเปิดแฟ้มไฟล์ข้อมูลนี้นะครับ โดยที่ต้นฉบับยังไม่มีการลบนะครับ ผมก็จะยังสามารถเปิด ไฟล์ข้อมูลนั้นได้นะครับก็จะเปิดขึ้นมา เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็น เป็นรูปภาพนะครับ เป็นรูปภาพเป็นแฟ้มข้อมูลนั่นนะครับ เป็นออกขออภัยครับ เป็นไฟล์ข้อมูลนั้นๆครับ หรือว่าเป็นแฟ้มข้อมูลนั้นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้นฉบับนะครับ ต้นขั้วหรือว่าต้นฉบับเนี่ยถูกลบไปแล้ว หรือว่าถูกเปลี่ยนข้อมูลไปแล้วนะครับ ก็จะไม่สามารถเปิดได้ อย่างถ้าเกิดว่าผมนะครับ ผมเลือกที่จะลบ คลิกขวาเลือกที่จะ delete นะครับ delete ไฟล์ต้นฉบับไปนะครับ ไฟล์ที่เราทำการ shortcut เมื่อสักครู่นะครับ เมื่อเราทำการเปิดไฟล์หรือดับเบิลคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง หรือคลิกซ้ายติดกันสองครั้งนะครับ ตัวไฟล์ก็จะเปิดไม่ได้นะครับ ก็จะขึ้นว่า do you want to restore the file or delete this shortcut นะครับ เขาบอกว่า เรียกคืนไฟล์หรือว่า หรือว่าไฟล์ถูก delete ไปแล้วนะครับอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะ restore หรือว่า delete ไปนะครับ เมื่อต้นฉบับนะครับ ต้นฉบับไฟล์ถูกลบไปแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ หรือว่าต้นฉบับถูกแก้ไขเปลี่ยนข้อมูล เปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ที่ไม่ทำให้อยู่ในรูปแบบเดิมนะครับ เจ้า เจ้า shortcut ก็จะไม่สามารถ ก็จะไม่สามารถเปิดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังเป็นนามสกุลเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นไฟล์ที่มีขนาดเพิ่มขึ้นอันนี้สามารถใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถูกเปลี่ยนแปลง ผิดแบบไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ ก็จะไม่สามารถเปิดได้นั่นเองนะครับ เจ้าไฟล์ shortcut นะครับ แต่หลักๆนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Paste ไปเลยนะครับ วางไฟล์จริงไปเลยนะครับ ไม่ต้องวางเป็นไฟล์หลอกหรือว่าทางลัดนะครับ ไม่ต้องวางเป็นไฟล์นี้นะครับ เพราะโอกาสที่ไฟล์ต้นฉบับจะหายมีสูงนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าเราเผลอกดลบหรือว่ากดย้ายหรือว่าเราไปทำอะไรกับไฟล์นั้น ก็แล้วแต่นะครับ ก็จะส่งผลให้ shortcut หรือว่าไฟล์ที่เราเอามาวางไว้ตั้งแต่ตอนนั้นก็จะไม่สามารถเปิดได้นั่นเองนะครับ ครับนี่ก็เป็น ตัวเลือกสองนะครับสองอย่างนะครับ คือ Paste กับ Paste Shortcut นะครับ เราเลือกได้สองอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นสองหน้าต่างนะครับ ผมเปิดสองหน้าต่างหรือว่าสอง สองหน้านะครับ เพื่อแนะนำเพื่อนๆให้ใช้ในการใช้งานที่ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการเปิดเพียงแค่หน้าต่างเดียวนะครับ เปิดแค่หน้าเดียวนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันโดยเอาเมาส์นะครับ ไปคลิกซ้ายที่ไฟล์ไฟล์ข้อมูลหรือว่าแฟ้มข้อมูลนั้นๆนะครับ แล้วก็คลิกขวาหนึ่งครั้ง เลื่อนเลื่อนลงมาเลือกตรง Copy นะครับ หรือว่าคัดลอกนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ไปเลือกแฟ้มข้อมูลที่เพื่อนๆต้องการนำไปวางไว้นั่นเองนะครับหรือผู้ชมท่านใดต้องการไปวางแฟ้มข้อมูลไหนก็สามารถ ไปเลือกแฟ้มข้อมูลนั้นได้นะครับ อย่างผมต้องการเอาไปวางในแฟ้มข้อมูล Music หรือว่า Folder Music นะครับ ผมก็มาเลือกแฟ้มข้อมูลที่ชื่อว่า Music นั่นเองนะครับ จากนั้นคลิกขวาในพื้นที่ว่างนะครับ พื้นที่สีว่างๆนะครับ สีขาวว่างๆ แล้วก็มาเลือก Paste นะครับ เลือกได้ทั้งสองแบบนะครับ ตามที่ผมอธิบายตั้งแต่แรกนะครับ ว่าสองอย่างนี้แตกต่างกันอย่างไร ผมก็เลือก Paste นะครับ เพื่อเป็นการวางไฟล์ก็จะเป็นการวางไฟล์ได้เรียบร้อยนะครับ หรือเพื่อนๆนะครับ หรือเพื่อนๆผู้ชมท่านใดนะครับ ต้องการสร้างไฟล์ซ้ำวางไว้ที่เดิมนะครับ สร้างซ้ำวางที่เดิมไฟล์เหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถทำได้โดยการ เอาเมาส์ไปคลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ไฟล์ที่ต้องการคัดลอกนะครับ แล้วก็คลิกขวาหนึ่งครั้งนะครับ เลื่อนเลื่อนลงมาเลือกตรงคำว่า Copy หรือว่าคัดลอกนั่นเอง จากนั้นคลิกขวาที่โฟลเดอร์เดิมเลยนะครับ คลิกขวาปุ๊บแล้วก็มาเลือกที่ Paste นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากด คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ Paste แล้วนะครับ เจ้าไฟล์ที่เราทำการคัดลอกตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะทำการวางตัวเองนะครับ แล้วก็เติมชื่อไปว่า Copy นะครับ ก็คือว่าเป็นไฟล์เหมือนกันนะครับ แต่เติมชื่อไปเพื่อไม่ให้เหมือนกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการวางไฟล์หรือว่าโฟลเดอร์ใน แฟ้มข้อมูลเดียวกันนั่นเอง หรือว่าไดรฟ์เดียวกันนั่นเองนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานการคัดลอกนะครับ การคัดลอกอ่าผมลืมแนะนำไปอีกอย่างหนึ่งสำหรับ ผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการ คัดลอกหลายๆไฟล์นะครับ ก็สามารถ สามารถคลิก ซ้ายค้างไว้แล้วก็คลุมดำไปได้เลยนะครับ ว่าต้องการ คัดลอกกี่ไฟล์กี่จำนวนไฟล์ก็คลุมดำไปได้เลยนะครับ หรือนะครับ หรือกดปุ่ม Control นะครับ ปุ่ม Control ที่มีภาษาอังกฤษตัว C ตัว T ตัว R ตัว L ในปุ่มเดียวกันนะครับ แล้วกดค้างไว้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกนะครับ ว่าเราต้องการไฟล์ไหนบ้างนะครับ ก็เอาเมาส์มาเลื่อน แล้วก็คลิกซ้าย คลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ใช่คลิกสองครั้งนะครับ คลิกแค่ครั้งเดียวพอนะครับ โดยกดปุ่ม Control C T R L ค้างไว้นะครับ เป็นปุ่มที่รวม รวม รวมตัวอังกฤษตัวนั้นนะครับ เป็นคำว่า Control นะครับ หรือว่าตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า C T R L นะครับ ก็กดค้างไว้แล้วเราก็มาเลือกนะครับว่าเราต้องการไฟล์ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคัดลอกนะครับ คัดลอกไฟล์แล้วก็ไปวางไว้ใน Fodder ต่างๆนะครับ ที่ผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆท่านใดต้องการเอาไปวางนะครับนะครับ โอเคครับ เป็นการแนะนำนะครับ ขั้นตอนในการคัดลอก การใช้ฟังก์ชันคัดลอกของคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อนๆท่านไหนหรือว่าผู้ชมท่านไหนชอบถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Channel Easy Computer Skill ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกับคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่เราจะมาแนะนำการใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้นว่าใช้อย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับว่าผมจะมาแนะนำการใช้งานคอมพิวเตอร์อะไรอีกนะครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันครับ